โอ้หอมขนาดเลย เอาไปเฮาพี่น้องไป ไปกินแซ่บๆนำกันครับผม มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน ก่อนจะไปกินเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ฝากจักหน่อยครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผมทางช่องเป๊กก่อนแดกครับผมเอ้า ก่อนจะกินเนาะพี่น้องเนาะ เอาจักหน่อยครับผม เป๊กเข้าไปมันกินหยังก็แซ่บตัวพี่น้องบ่ว่ากันครับผม เป๊กพอกินข้าวแซ่บ เป๊กเข้าไปกินหยังก็แซ่บครับผมขออนุญาตซดเด้อพี่น้องเด้อ เข้าท่าพี่น้อง เคี้ยวกรุบๆหอมข้าวคั่วบักนาวเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เข้าท่า ข้าวเหนียวเขาก็ซื้อมาห่อละ10 บาท ครั้งแรกเลยพี่น้อง ก้อยไส้ตัน ปกติแล้วเราไปลวกจิ้มเนาะเฮ็ดกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้เอามาก้อยนี่ก็แซ่บคัก สุดๆเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บ โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเลยพี่น้องเด้อ <laughs> แซ่บขนาดพี่น้อง โอ้ ไส้ตันมันเคี้ยวกรุบกรุบหอม ห่อที่สองครับผม จำน้ำหอม มันสิส้มแล้วหอม หอมข้าวคั่ว ต้องคุยบ้าง เสียงยังพี่น้อง อยู่ดีปลอดภัยแล้ว อย่างนี้คือมือเราพี่น้อง เอาพี่น้อง <laughs> คลิปนี้มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าเฮาไปพ้อกันใหม่ครับผม <laughs> แซ่บอยู่ครับผม เมนูก้อยไส้ตัน โอ้ย เฮ็ดแบบบีบบักนาวใส่หลายแม่พี่น้อง มันสิออกส้มๆ แล้วก็หอมข้าวคั่ว โอ้ แซ่บคักขนาดเลยเนาะ เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง <laughs>